Hello，大家好ค่ะ欢迎回来我们的频道นะคะยินดีต้อนรับนะคะทุกคนเข้าสู่ช่องครูลิสาพาเรียนจีนอีกครั้งหนึ่งนะคะกลับเข้ามาในช่วง 5 นาทีภาษาจีนกับครูลิสาค่ะวันนี้นะคะครูลิสาจะพามาในคำศัพท์นี้เลยค่ะว่า一起一起ที่แปลว่าด้วยกันนั่นเองค่ะ
เราแค่เอา verb นะคะเอาไว้ข้างหลัง 一起ค่ะ มันจะแปลว่าทำ verb อันนั้นด้วยกันค่ะ อย่างเช่น ถ้าครูลิสาต้องการจะพูดว่าไปด้วยกัน เราเก็บคำว่า 一起ไว้ในใจค่ะ แปลแค่คำว่าไป ไปภาษาจีนคือคำว่า去ฉะนั้นแล้วมันจะพูดได้ว่า一起去แปลว่าไปด้วยกันนั่นเองค่ะ ฉะนั้นช่องข้างหลังตรงนี้นะคะ เราจะต้องเติม verb หลัง一起ค่ะ ครูลิสานะคะอยากให้ทุกคน remind ไว้นิดนึงค่ะว่าคำว่า一起ประธานหลักของเขานะคะ ควรจะต้องเป็น 1 คนขึ้นไปค่ะ ฉะนั้นแล้วเราชื่อจะเขียนคำว่า我们你们他们อะไรก็แล้วแต่ที่ลงท้ายด้วย们ค่ะ ที่แปลว่าพวก ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องใส่ 1 คนขึ้นไปนะคะ เพราะ一起แปลว่าด้วยกันค่ะ เราจะไม่ใส่แค่คนคนเดียวเนาะ ทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกรูปแบบประโยคนึงค่ะ อย่างเช่น someone 和 someone 一起หมายถึงอะไรเอ่ย 和คำนี้นะคะ แปลว่าและหมายถึงว่า A 和 B ทำอะไรด้วยกันนั่นเองค่ะ
แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยจำยากอ่ะใช้ยากอ่ะโอเคเอาแค่อันเดียวพอ我们เนาะ我们พวกเรา一起去แปลว่าพวกเราไปด้วยกัน ทีนี้ลองมาดูอีกคำหนึ่งนะคะ看แปลว่าดูคำว่า看แปลว่าดู แปลว่าดูด้วยกัน吃แปลว่ากินร่วมกันคือ一起吃แปลว่ากินด้วยกัน一起回回แปลว่ากลับรวมกันคือกลับด้วยกันโอเคไหมเอ่ยนี่ที่แบบง่ายๆเนาะบางคนบอกว่าเราชื่อขาหนูแบบต้องการเพิ่ม detail อะค่ะเพิ่ม detail ให้เขานิดนึงทำไงลูกใส่ไปเลยค่ะข้างหลังส่วนมากเขาจะเป็น noun เนาะข้างหลังตรงนี้มักจะเป็น noun นั่นเองฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างเช่นอันแรก我们一起去ไปไหนดีล่ะคำนี้เลย学校学校ที่แปลว่าโรงเรียนจะกลายเป็น我们一起去学校พวกเราไปโรงเรียนด้วยกัน เห็นไหมเอ่ยง่ายไหมก็แค่แบบว่าเอา verb ใส่เติม noun ใส่เห็นไหมแบบง่ายมากไอ้คันอีกอันหนึ่ง一起看ดูด้วยกันดูอะไรอยากรู้ว่าดูอะไรด้วยกันใช่ไหมเราก็เติมไปเลยค่ะข้างหลัง noun เนาะหนังแล้วก็เขียนว่า他们อ่ะเปลี่ยนตัว subject เนาะเป็น他们บ้าง他们แปลพวกเขาพวกเขา 一起看电影พวกเขาดูหนังด้วยกันนั่นเอง แต่สมมุติถ้าเราชื่อบอกว่าไม่เอาหนังนะไม่เอาหนังเปลี่ยนเป็นซีรีส์ได้ไหมได้เลยค่ะเขียนไปเลยค่ะว่าเตี้ยชื่อจี้เห็นไหมเฮ้ยไม่เอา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 ซีรีส์เอาเป็นอย่างอื่นแทนชูได้ไหมได้เหมือนกันเห็นไหมเราก็เขียนไปเลยค่ะว่าเป็นชู一起看书ก็แปลว่าอ่านหนังสือด้วยกันนั่นเองเห็นไหมเอ่ยฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยซับไอตรง noun ข้างหลังเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเขาได้แบบได้เรื่อยๆเลยเนาะชูที่แปลว่าหนังสือโอเคค่ะติด speed นิดนึงเนาะเดี๋ยวจะเกิน5นาทีอ่ะหรือว่า一起吃กินอะไรล่ะโอเคกินข้าวเห็นไหมกินข้าว一起吃饭ก็คือกินข้าวด้วยกันหรือจะเป็น我们一起พวกเราด้วยกันทำอะไรด้วยกันเลยหุยจะกลับบ้านด้วยกันนั่นเองค่ะเห็นไหมเอ่ยมันง่ายมากๆเลยนะคะแค่เราใส่ประธานเติม一起เติม verb แล้วก็เติม noun ถ้าเราต้องการ detail เนาะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถแปลได้ว่าทำ verb อันเนี้ยด้วยกันเราจะยกตัวอย่างอีกอันนึงเนาะ somebody หรือ someone เหอ someone ใช้อย่างนี้ก็ได้ค่ะอย่างเช่น
ครูลิสาเหอ学生ที่แปลว่านักเรียนนะคะ一起去公园ครูลิสาและนักเรียนนะคะไปที่สวนสาธารณะด้วยกันนั่นเองหรือ我和朋友朋友คำนี้นะคะแปลว่าเพื่อนเราชื่อเขียนไว้ข้างล่างเนาะ我和朋友一起看书ฉันและเพื่อนอ่านหนังสือด้วยกันมันมีอีกคำหนึ่งนะคะคำว่าเกินถ้าใครเรียนจีนมาเนี่ยอาจจะรู้จักคำนี้กันดีเกินที่แปลว่ากับเราก็สามารถใช้ someone เกิน someone แบบนี้ได้เช่นกันนะคะก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกว่าประธานเนี่ยอยากจะให้เป็น我们พวกเรา他们พวกเขา你们พวกคุณใครเหอใครใครเกินใครจบแล้วนะคะ 5 นาทีภาษาจีนกับครูลิสาค่ะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ เกิดเราชื่อเตียนจ้านกดไลค์ให้เราชื่อหรือว่าเกิดเราชื่อผิงรุ่น คอมเมนต์ให้เราชื่อนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ subscribe แล้วเจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้าค่ะ